สวัสดีค่ะ วันนี้น้อยขอมาพูดเป็นภาษาไทยหน่อยนะคะ ได้ยินได้เห็นแล้วมันเจ็บใจมากค่ะ เจ็บใจ เจ็บจริงๆค่ะ คำพูดว่าพวกมึง พวกคนต่างด้าว ให้มาอยู่ประเทศไทย เมืองไทยที่ดินไทย ทำไมคนต่างด้าวไม่สำนึกบุญคุณคนไทยมั่ง หนูขอถามพี่หน่อย ทุกวันนี้คนต่างด้าวมาอยู่กินฟรีใช่ไหม ขอข้าวคนไทยกินใช่ไหม ขอบ้านคนไทยอยู่ใช่ไหมคะ หนูขอบอกว่า ห้องก็เช่า บ้านก็เช่า ข้าวก็ซื้อกินเองค่ะ ไม่ได้มาอยู่กินฟรีเลยค่ะ แล้วให้สำนึกบุญคุณอะไร หนูเห็นส่วนมากน่ะ คนไทยตัวเองอ่ะ ไม่อยากเอาคนไทยไปทำงานด้วยเลย เพราะว่าคนไทยมันขี้เกียจ ทำไมถึงเขาอยากได้คนต่างดาวกัมพูชาเมียนมามาทำงาน เพราะว่าคนต่างดาวกัมพูชาเมียนมาเป็นคนขยันทำงานดี เข้าใจงานไม่เหมือนคนไทย อันนี้หนูขอพูดตรงๆนะคะ แต่อย่ามาดูถูกคนต่างด้าว แล้วให้คนต่างด้าวสำนึกบุญคุณ คนไทยหนูขอถามว่า ทุกวันนี้คนต่างด้าวมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยกินฟรีใช่ไหม คนไทยให้ข้าวกินทุกวัน
คนไทยขี้เกียจ คนเขมรเป็นคนขยัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ มีแรงงานกัมพูชาออกมาอัดคลิปต่อว่าคนไทยที่ไปคอมเมนต์ในคลิปของเธอว่า แรงงานต่างด้าวอยู่ในแผ่นดินไทย ให้สำนึกบุญคุณของประเทศไทยด้วยนะ เธอเลยออกมาบอกว่า อยู่ไทย บ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อ ไม่ได้อยู่ฟรีกินฟรี แต่เธอไม่เข้าใจคำว่าต่างด้าว แน่นอน เธอไม่ได้อยู่ฟรีกินฟรี แต่เธอต้องไม่ลืมว่า เธอน่ะ มากินอยู่ในแผ่นดินไทย เข้าใจคำว่าประเทศไทยไหม ถึงเธอจะจ่ายเอง ค่าอยู่ค่ากิน แต่เงินที่เธอได้รับจากแผ่นดินไทย ไม่ใช่แผ่นดินเขมร ที่บอกว่าจะให้สำนึกบุญคุณอะไร เธอคงยังไม่เข้าใจ ก็สำนึกบุญคุณแผ่นดินที่ให้เธอได้อยู่ได้กินได้อาศัยทำมาหากินไง ใช้บริการทางการแพทย์ ใช้ถนนหนทางฟรี นั่นแหละ อ่า คนไทย เขาบอกว่าต้องสำนึกในถิ่นที่เธออยู่อาศัยแล้วที่ว่าคนไทยขี้เกียจจะบอกให้นะ มึงเอาอะไรมาวัด ถ้าคนไทยขี้เกียจ คนไทยจะเป็นนายจ้างเขมร หรือว่าจ้างเขมรมาทำงานทำไม คนไทยเป็นนายจ้างไง นี่ไงตรรกะของคนที่มีการศึกษาวันละสองชั่วโมง ฉลาดไปหมด เหลือไว้แต่ความโง่เง่าเต่าตุน เรียนน้อย คิดน้อย ด้อยพัฒนา คงอยากกลับบ้านละมั้ง กลับบ้านก็ดีนะ แม่คนขยัน กลับไปพัฒนาประเทศ ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ทันเพื่อนบ้าน จะได้ไม่ต้องมาขายแรงงานในบ้านเมืองของคนอื่น กลับไปขยันที่เขมรนะ กลับไป อย่าอยู่ประเทศประเทศไทยเลย มันหนักแผ่นดิน คนไทยก็บ้านเช่าข้าวซื้อเหมือนกัน ถ้าต้องไปทำงานต่างบ้านต่างเมือง เจ็บมากเลยเหรอที่เขาเรียกต่างด้าว เจ็บจะทนอยู่ทำไมล่ะ กลับเขมรไป ไม่มีไม่มีไทยอ่าสมมติว่าประเทศไทยไม่มีเขมรก็อยู่ได้นะ อยู่ให้เป็นทำมาหากินในบ้านเมืองของคนอื่นเขา อย่าทำตัวเก่งกลาง มันจะเดือดร้อน ตอนนี้บ้านเมืองของเธอก็กำลังรุกรานประเทศไทยอยู่นะ ถ้าไทยเอาจริง ผลักดันแรงงานกลับประเทศ หนาวนะ สาวเอ้ย อย่าปากเก่ง ที่ทำงานของเธอน่ะ มันหาไม่ยากนะ อย่ามาปากดี เดี๋ยวได้ออกมาไหว้สวยอีก ก่อนพูดคิดเยอะๆ อย่าสักแต่ว่ามีปากก็พูด ระวัง มันจะย้อนกลับเข้าหาตัว แล้วก็จะบอกว่าขอโทษ รู้เท่าไม่ถึงการนะ สาวจำเอาไว้ จากในคลิปต้นเรื่องนี้พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คนเราอ่ะ เมื่อมาอาศัยบ้านเมืองคนอื่นเขาอยู่อ่ะ ก็ต้องอยู่ให้เป็น อยู่อย่างสงบ ทำมาหากินไป อย่ารนหาที่ เพราะว่าที่ที่มีให้นั้นน่ะ มันอาจจะไม่ดีพอ ถ้าเมื่อเธอต้องได้กลับบ้านนะ ตอนนี้ ทหารฝ่ายเธอน่ะ ก็ยอมถอยแล้ว เพราะฉะนั้น เธออย่ามาทำให้คนไทยต้องเกลียดชังคนเขมรมากไปกว่านี้อีกเลย พูดไปพูดมา เธอก็ยกหางตัวเอง เก่ง ขยัน ถ้าเธอไม่อดอยากเธอจะเข้ามาทำงานในประเทศคนอื่นทำไม ถ้าประเทศของเธออยู่ดีกินดี หาเงินง่าย รายได้ดี ตะเกียกตะกายเข้ามาทำไมอ่ะ ฮะ กลับบ้านไปเถอะ อย่ามาอยู่ให้มันรกสกปรกในประเทศไทยเลย สำหรับคนที่มีความคิดต่ำๆแบบเธอเนี่ย กลับไปเสีย กลับไปอยู่ในบ้านเมืองที่ไม่มีใครเขามาเรียกว่าต่างด้าวนะ ทุกชาติทุกภาษาเมื่อเข้ามาในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศของตัวเอง เขาก็เรียกต่างด้าวทั้งนั้น คนไทยไปที่ไหนเขาก็เรียกต่างด้าว ก็ไม่เห็นมีใครเดือดร้อนนี่แก่กับคำว่าต่างด้าว ไม่เห็นมีใครเจ็บปวด ค่ะ คลิปนี้มะนาวก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ทุกๆกำลังใจ แล้วก็ขอฝากเตือนแรงงานต่างด้าวทุกคน ทุกชาติทุกภาษา ทำงานที่ไหนเคารพในเจ้าบ้านด้วย สวัสดีค่ะ